ก็นี่ก็เสียงจากอาจารย์ใหญ่ของช่อง FERMATA เนอะ วันนี้ก็อาจารย์ใหญ่ตั้งใจจะให้นักเรียนทุกคนนะได้มารู้จักเพลงจะไปด้วยกันไหมนะ ถ้าใครที่อยากจะร้องเพลงนี้หรืออยากจะดีดไปด้วย ฝึกกีตาร์ตามอาจารย์ใหญ่นี่นะ อาจารย์ใหญ่จะสอน ใครที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจารย์จะสอนในพิเศษโทรมาได้ นี่เดี๋ยวทิ้งลิงก์เก็บจันไว้ให้ โอเค คอร์ดแรกของเพลงนี้นะที่เป็นคอร์ด A คอร์ดง่ายๆก็จะกดประมาณ ดูเอานะคอร์ดกดยังไงก็ดูเอานะนี่คอร์ด A มากับคอร์ด E จะเล่นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงเต็มอีกทีนี่ F sharp minor นะ นี่เพลงนี้มี4คอร์ดให้จบด้วยคอร์ด D แล้วเริ่มด้วยคอร์ด A อีกทีหนึ่ง
จะพาเธอไป ในที่ที่เธอไม่รู้จักจะพาเธอเห็นในมุมที่เธอไม่เคยเห็นเพียงมากับฉัน มองดูขอบฟ้าที่กว้างใหญ่เพียงใจของเธออยากลอง ก็ไปด้วยกันเนี่ย
ก็จะมีคอร์ดประมาณนี้นะ ก็จะจบด้วยคอร์ด A อีกที สำหรับใครที่อยากฟังเพลงเต็มนะก็สามารถไปฟังได้ที่ FERMATA เนาะเราได้ลงไว้แล้วเพลงเต็มฝากด้วยนะจ๊ะอาจารย์ใหญ่ขอมาเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับผม